เรียนอะไรคะอาจารย์
ครับ นะ หัวข้อนี้นะหัวข้อนี้จะเป็นการ สอนนะฮะเกี่ยวกับวิชาการแกะลายนะฮะรูป ใบไม้นะครับนะฮะพื้นฐานของแกะลายรูปใบไม้นะครับวันนี้อันนี้เป็นบรรยากาศนะฮะ ในห้องเรียนนะครับนะฮะคอร์สตัดผมวินเทจแกะลายของเรานะครับ ผู้เรียนนะครับนะฮะก็คือ ช่างไก่นะครับแล้วก็ช่างแพทนะครับผมนะ เราจะเรียนในสองหัวข้อนะครับ แกะลายรูปดาวขาวรูปดาวดำนะครับแล้วก็ ลายใบไม้นะครับ ลายใบไม้เนี่ยนะครับที่มาของลายใบไม้เนี่ยคือลักษณะนะมาจาก รูปทรงที่เป็นรูปไข่นะฮะเป็นลักษณะของรูปไข่ที่วางแนวนอนนั่นเองนะครับ จากนั้นนะครับเราจะมีการ ทำส่วนนะ ครึ่งหนึ่งวาดจากรูปไข่เนี่ยนะให้เป็นรูปใบไม้ก่อนนะครับ วาดรูปทรงไข่ขึ้นมาก่อนนะครับอันดับแรกครับ เชิญเลยครับวาดรูปทรงไข่ขึ้นมาก่อน อันดับที่สองครับ นะแบ่งส่วนทรงไข่ออกเป็นรูปใบไม้นะครับครึ่งหนึ่งนะครับ โอเคถูกต้องครับ อันที่สามครับผมนะฮะวันนี้ไปเร็วมากเลยนะครับ ช่างไก่ในรู้สึกว่าจะไปเร็วนะครับ ไปเร็วครับ อันที่สามนะ ทำอันที่สี่ ทำให้มี บากด้วยทำบากเข้าไปให้มีก้านด้วย นะครับให้มีก้านแล้วก็มีใบด้วย เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ นะครับมีก้านแล้วก็มีใบ แล้วก็ทำบากนะบากบนบากล่างนะครับ บากบนบากล่างเนี่ยเราก็จะใช้ จินตนาการในการกำหนดนะความสวยความงามก็จะขึ้นอยู่กับพื้นที่ นะพื้นที่ในการทำงานของเรา นะว่าเรามีพื้นที่ในการทำงานเนี่ยนะน้อยหรือว่ามีพื้นที่ในการทำงานมากนะครับนะสิ่งที่สำคัญที่สุดเลยนะฮะเวลาที่เรา ทำงานลายนะฮะพวกนี้เนี่ยนะครับนะเราจะต้องมาคำนึงถึงในเรื่องของนะครับประโยชน์ในการนำไปใช้นะครับนะ ประโยชน์ในการนำไปใช้ก็หมายถึงว่าอย่างเช่นนะฮะ ผู้เรียนนะฮะ ทำดาวขาวได้แล้วนะครับนะผู้เรียนนะทำดาวดำได้แล้วนะครับผู้เรียนนะทำดาว3ชั้นได้แล้วนะครับผู้เรียนสามารถที่จะ รวบรวมนะครับ งานลายนะฮะลายพื้นฐานนะฮะทั้งหมดเนี่ยนะครับนะเพื่อไปต่อยอด ในการสร้างสรรค์ผลงาน นะให้กับ นายแบบให้กับลูกค้าของท่านได้นะครับ นี่หนึ่งคือสาเหตุในเรื่องของการทำลายแล้วทำไมเราไม่เข้าใจว่าคนที่เขาทำลายสวยๆนะฮะ คนที่เขาทำลายเก่งๆเนี่ยนะครับ คนที่เขาทำลายจินตนาการ ออกมาเป็นจินตนาการที่เรานึกไม่ถึงอย่างเงี้ยนะครับผมนะฮะพวกนี้เขาจะมีในเรื่องของเบสิกนะฮะ ก็คือเขาจะมีความรู้นะในตัวเขานะครับเขาจะรู้เลยว่าวิชาต่างๆเนี่ยนะฮะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาแกะลายแล้วก็ทำลายได้เลยนะ หรือบางทีเราไปเรียนนะตามที่ต่างๆเงี้ยครับนะ เราไปเห็นเขาแกะลายกันโอ้โหเวอร์วังอลังการนะฮะ นะแต่ทีนี้เราไม่ทราบว่าลายเบสิกเนี่ยเขาเรียกว่านี่คือปัญหาของผู้ที่ ทำลายได้แต่ว่านะไม่สามารถที่จะนำมานะเล่าเรียนนำมาต่อยอดให้กับนักเรียนได้นะครับอันนี้เป็นส่วนที่สำคัญมากนะครับ นะฮะ จุดเหล่านี้นะฮะจะทำให้ ผู้เรียนเนี่ยนะฮะเกิดความเข้าใจก่อนอันดับแรกนะครับอย่างเช่นก็เหมือนกับ งาน ตัดผมนะผู้ชายนะฮะเราก็จะมีการสอนตั้งแต่ นะแบบเบาะเลยนะสอนตั้งแต่เริ่มจากศูนย์เลยนะครับ นะ นี่ก็เป็น ส่วนนี้ก็ตอนนี้ช่างแพทครับ เดี๋ยวให้ดูช่างแพทนะครับกำลังทำอะไรอยู่นะครับ นี่ครับผมนะ ช่างแพทนี่กำลังวาดนะฮะ รูปดาวอยู่นะครับนะจำนวนรูปดาวนี้เขาจะเยอะมากนะครับเพราะว่าเดี๋ยวช่างแพทเขาจินตนาการเขาจะเอาไปวางบนท้องฟ้านะครับ นะ ดาวเนี่ยดวงดาวเนี่ยจะขาดไม่ได้นะครับ บนท้องฟ้าเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยนะฮะ นะเพราะฉะนั้น ก็เหมือนนะฮะ โลกเรานะฮะโลกเราเนี่ยโลกใบนี้เนี่ยนะฮะบรรยากาศของเราเนี่ยนะก็มีทั้งกลางวันแล้วก็กลางคืนถูกไหมครับกลางวันนะฮะ กลางวันเนี่ยจะขาดไม่ได้เลยคือ ดวงพระอาทิตย์ถูกไหมครับ ถูกไหมครับคุณไก่ ลองขาดสิครับดวงพระอาทิตย์นะฮะ เป็นไงฮะ มืดครับนะฮะ นะ ดวงพระอาทิตย์มีหน้าที่นะฮะทำอะไรฮะ
ให้ความสว่าง
ดวงพระอาทิตย์มีหน้าที่นะฮะ เปล่งนะแสงสว่างนะให้กับ โลกของเราโลกมนุษย์ของเรานะครับทำให้โลกมนุษย์ของเราเนี่ย เกิดแสงสว่างทำให้โลกมนุษย์ของเราเนี่ยมองเห็นซึ่งกันและกันนะครับนะถ้าขาดดวงพระอาทิตย์ไป กลางวันก็จะไม่มีนะครับ นะ แต่เมื่อมีกลางวันแล้วถามว่ามันมีกลางวัน24ชั่วโมงเลยได้ไหมนะครับ48ชั่วโมงเลยไม่ได้ นะเพราะฉะนั้นมันก็ต้องมีครึ่งกับครึ่งนะก็ต้องมีกลางวัน24ชั่วโมงนะแล้วก็จะมีกลางคืนอีก24ชั่วโมงรวมกันเป็นกี่ชั่วโมงครับ48ชั่วโมงเห็นไหมครับเมื่อมีกลางคืนกลางคืนต้องประกอบไปด้วยอะไรฮะ นะกลางคืนก็ประกอบไปด้วย ดาวนะพระจันทร์นะครับ แสงนะ ทิศทางต่างๆนะครับนะสายรุ้งแสงพระแสงดาวนะฮะ นะ เมฆก้อนเมฆนะครับที่ละเอียดละออนะครับ นะละเมียดละไมนะครับ นะ สิ่งเหล่านี้มันทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับนะ มนุษย์เรานะทำให้เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับโลกที่มันกว้างขึ้น เห็นไหมครับนะ เช่นเดียวกันกับการแกะลายนะฮะ นะเช่นเดียวกันกับการแกะลายนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าเกิดผู้ที่มาเรียนเนี่ยแกะลายเป็นเนี่ยเขาไม่มาเรียนนะครับ นะฮะถูกไหมครับ นะฮะแกะลายเก่งยังมาเรียนทำไมนะฮะนะฮะถูกไหมฮะ ถูกไหมฮะช่างแพทย์ นะฮะทีนี้ที่มาเรียนเนี่ยนะเราก็ต้องมาเรียนในส่วนของหัวข้อนะฮะหัวข้อหรือรายละเอียด นะ ที่มันจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยได้รับการศึกษา นะ ได้รับข้อมูลนะครับ นะ ส่วนการนำไปใช้เนี่ยก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละคนนะ ถูกไหมครับ อย่างช่างแพทย์เรียนอยู่เนี่ยนะช่างแพทย์ได้อะไรครับถามความรู้สึกเลยครับผม
ได้และได้ความรู้ต่างๆในระหว่างวัน
อย่างเช่น
การออกดีไซน์การ ทุกอย่างอะ
ถ้าเกิดไม่ได้เรียนแบบนี้เนี่ยจะเข้าใจไหมครับ
ไม่เข้าใจและไม่เป็น
ไม่ เป็นเลยใช่ไหมฮะ
จ้ะ
เห็นไหมครับนี่คือความแตกต่างนะครับนี่มันเป็นความรู้สึกนะฮะสัมภาษณ์จากผู้ที่มาเรียนในห้องเรียนของเราเลยนะครับนะอย่างเช่นคุณไก่อย่างเงี้ยครับสัมภาษณ์คุณไก่นะครับผมนะฮะ คุณไก่เขากำลังใช้สมาธิอยู่นะครับนะฮะนะฮะ โอเคเดี๋ยวต่อไปนะอาจารย์ก็จะให้ ผู้เรียนนะครับได้ลงทำจริงนะลงทำจริงกับ อาจารย์ได้เตรียมตัวนี้ไว้แล้วนะครับ นะ เป็นหัวหุ่นฝึกนะครับ แล้วก็มีดินน้ำมันนะครับอันนี้จะมีดินน้ำมันนะครับวัตถุดิบที่เราจะต้องใช้คือ1หัวหุ่น2ดินน้ำมันนะครับ3ก็คือตัวจิกขอบนะครับเดี๋ยวเราเอาตัวจิกขอบมานะครับ โอเคครับคุณไก่ครับเดี๋ยวเราลงมาทำที่หัวหุ่นได้เลยครับผมนะฮะ โอเคครับวาดได้สวยมากครับผมนะฮะขอบคุณครับนะ เอาหัวหุ่นวางตรงกลางนี้เลยครับ นะ วางตรงกลางนี้เลย เราจะได้เห็นเลยว่าจะ ผู้เรียนเนี่ยจะ เวลาทำจริงๆเนี่ย เราต้องเอาอันสุดท้ายนะครับอย่าไปเอาอันที่หนึ่งนะครับ เอารูปสุดท้ายนะรูปที่ทำสำลิดแล้วนะรูปที่ทำ สำลิดผลแล้วนะครับที่ได้ผลลัพธ์แล้วนะครับ ใส่ก้านใส่ใบ ใส่โครงสร้างให้เขาด้วยให้พร้อมเลยนะครับ นะ เพราะฉะนั้นโครงสร้างที่ดีนะฮะ นะจะทำให้ผู้เรียนเนี่ยเกิดความมั่นใจนะฮะมั่นอกมั่นใจนะครับในการทำงานนะครับนะเพราะว่าเขามีความเข้าใจแล้วนะครับเวลาที่เขามาทำจริงเนี่ยนะฮะ นะเขาก็จะมีจินตนาการนะจินตนาการอยู่ในหัวสมองของเขาแล้วเนี่ยนะครับนะ เวลาที่เขาทำเนี่ยมันก็จะเกิดจาก แรงบันดาลใจข้างในนะครับนะถ่ายทอดความรู้สึกนะนึกคิดนะครับออกมานะก็จะเกิดมาเป็นimage นะ image คืออะไร image ก็คือนะ รูปภาพนะที่อยู่ในจินตนาการที่อยู่ในสมองของเขาเนี่ยนะก็จะเกิดจากความรู้สึกที่อยู่ภายในออกมาเห็นไหมครับ นะก็จะทำให้ผู้ที่ มองเห็นเนี่ยเกิดได้เห็นเป็นรูปภาพของรูปใบไม้นะครับ เห็นไหมฮะ ทีนี้มันจะสวยหรือมันไม่สวยเนี่ย นะมันก็จะขึ้นอยู่กับ รายละเอียดนะครับ รายละเอียดปลีกย่อยว่า ผู้เรียนเนี่ยนะฮะ เคยวาดรูปเนี่ยนะเคยลงหัวจริงเนี่ยทำจริงเนี่ยนะครับออกมาสวยไหม นะ ถ้ายังไม่สวยนะครับแล้วก็พัฒนานะฮะ พัฒนาต่อไปเกิดการทำซ้ำทำซ้ำหลายๆครั้งนะครับ นะ ประมาณสัก 6-7 ครั้งเนี่ยก็เริ่มสวยแล้วถ้าเกิดได้แกะบ่อยๆนะครับแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือในเรื่องของวิชานะวิชาที่เป็นหัวใจสำคัญนะฮะหรือเป็นกฎเหล็กเลยก็คือในเรื่องของ นะเบสิกนี่แหละครับผมนะที่คนเราเนี่ยขาดไปนะครับที่ช่างส่วนใหญ่แล้วเนี่ยนะขาดไปจากสิ่งที่สำคัญนะครับเพราะว่าเป็นหัวใจหลักเลยในเรื่องของการทำงานนะครับ เห็นไหมครับรูปใบไม้ครับ จินตนาการนะใส่เข้าไปอีกฮะ แรงบันดาลใจใส่เข้าไปอีกครับ นะ นะ นะผสมผสาน นะ ก้านใบลงไปอีกครับ ใส่ก้านลงไปนะ ใส่บากลงไปให้สวยๆนะครับ
แล้วไปยืมของมาแกะหน่อย อยากลองแกะใบไม้ดู ทุเรียนละ ถูกละ
ใส่ก้านด้วยครับใส่ก้านของเขาให้ยาวให้เป็นเรียวๆด้วยครับ ในรูปที่ส่งให้ดูทางไลน์นะครับนะ ไปดูในรูปได้ครับผมนะ ไม่ต้องตกใจอันนี้คือเราเรียนอยู่ในพื้นฐานนะฮะนะเราทำผิดทำถูกเนี่ยนะครับไม่เป็นไรนะครับนะทำไปเลยครับทำผิดทำถูกอาจารย์ไม่ว่าหรอกครับผมนะฮะ นะ แต่ว่าเวลาไปทำหัวจริงๆเนี่ยนะครับนะเพราะฉะนั้นเราจะต้องมี ความรู้ที่ดีก่อนความรู้ที่แน่นก่อนนะครับเวลาไปทำหัวจริงๆอย่าให้พลาดนะครับอย่าให้พลาดเลยนะครับอะไรนะครับ
ก้านหมดแล้วนะอาจารย์ นี่ก็ใส่ครบหมดแล้วไงคะ
ก้านไอ้ ใส่หมดแล้วเหรอ
อืม
น่า
นี่ไงคะตรงกลาง เส้นกลางแล้วก็เส้น
ยังไม่มีริ้วเลย ริ้วของเขา
แต่แบบ
มันต้องมีริ้วของเขาด้วยหรือเปล่า
แต่ไว้
นะต้องวางอ่านแบบก่อน
ทำใหม่ค่ะ
อ่านแบบก่อนทำใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
แต่บอก
ทำใหม่อีกรอบก็ได้ครับ
ทำอะไร
มีค่าอยู่
ไม่ครับ แต่ลองแกะมาไว้ใกล้ครับ
เดี๋ยวให้แกสอนก่อน แล้วค่อยแกะทีหลัง
แป๊บเดียวแหละครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆชาว เฟซบุ๊กครับผมนะฮะ ที่ติดตามรับชมอยู่ในคลิปนี้นะครับนะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ
เอา
กดไลค์กดแชร์ส่งข้อความมาทักทายกันได้
ดูแก
สวัสดีครับผมนะทุกคนครับ มีทั้ง ลูกศิษย์ลูกหานะครับนะฮะเพื่อนๆช่างทำผมนะ ทำลายครับผมตอนนี้กำลังทำลายใบไม้ครับอาจารย์นะฮะอาจารย์ดลครับ กำลังให้ลูกศิษย์ทำลายใบไม้ครับผม ตอบอาจารย์ดนด้วย ตอนนี้กำลังเรียนนะแกะลายใบไม้ครับผม เป็นไงฮะยอดคนดูเพิ่มขึ้นเรื่อยๆตลอดเลย60กว่าคนแล้วเห็นไหมฮะ เป็นไงฮะ <laughs> เป็นไง บอกแล้วเนี่ยแกะลายเนี่ยคนจะดูเยอะนะ คนชอบไง คนชอบเยอะนะครับลายแกะการแกะลายนะฮะ บางคนเขา แบบ เขาเห็นแค่รูปเฉยๆนะแต่เขาไม่รู้ว่า เอ๊ะมันมีอะไรที่ลึกมากกว่านั้น ลึกซึ้งละเอียดมากกว่านั้นเยอะนะครับ ก็เหมือนกับที่เราตัดผมนะครับมันก็จะมีทรงยากทรงง่ายนะครับ นะ ก็จะมีทรงที่ลูกค้าเคยตัดไปบ้างแล้วนะลูกค้าที่ เป็นลูกค้าเก่านะลูกค้าที่เป็นลูกค้าใหม่ นะครับนะ ค่าเรียนคอร์สเท่าไหร่ครับอาจารย์ เรียนคอร์ส เต็มหลักสูตรครับอาจารย์นะฮะเรียนเต็มหลักสูตรนะ120วันราคาคอร์สอยู่ที่ 25,000 บาทครับผม ผู้ที่สมัครวันนี้นะครับจะได้รับนะExecutive Pomade นะครับตัวผลิตภัณฑ์เจลใส่ผม Pomade นะ1กระปุกนะครับแล้วก็ได้รับผ้าคลุมซอยของจากผู้สนับสนุนนะฮะ จากบริษัททวินเวิร์นเทรดดิ้งนะครับผ้าคลุมซอยของดองโก้นะแล้วก็ใบมีดดองโก้12กล่อง นะครับ แล้วก็ มี กิฟนะครับมีหวีนะ แถมให้ด้วยนะครับผมสำหรับผู้ที่สนใจนะฮะสนใจอยากเรียนนะครับวิชาทำผมเรานะครับผมนะ ตอนนี้นักเรียนเราก็ ใกล้จะเต็มแล้วนะครับนะเราจะรับสอนจำนวนจำกัดนะครับนะผู้ที่อยากจะมาเรียนนะครับในคอร์สของเรานะครับต้อง นะ inbox แล้วก็โทรมาสอบถามนะข้อมูลนะเพิ่มเติมได้นะครับ ผ่านเบอร์โทรศัพท์ 0851038304 ได้นะครับผมนะ เราจะสอน ตัวต่อตัวนะครับเราจะไม่รับสอนเยอะนะครับ เพราะว่าหนึ่งเนี่ยจะทำให้ เราไม่สามารถที่จะดูแลทั่วถึงนะฮะนักเรียนได้นะครับถ้าผู้ที่มาเรียนนะครับจะต้องโทรมาจองคอร์สเรียนเราเนี่ยเป็นปีๆเลยนะครับก็จะได้เรียนกับเรานะครับ อย่างเช่น ช่างไก่อย่างเงี้ยครับอย่างเช่นช่างแพทอย่างเงี้ยครับผมนะก็ได้จองนะฮะ คอร์สเรียนของเราไว้นะครับเกือบเป็นปีเลยทีเดียวนะครับกว่าจะได้มาเรียนกับเรานะครับเพราะว่า หนึ่งเนี่ยนะครับอาจารย์ดนเองนะครับเขาก็ ทำร้านด้วยนะครับนะฮะก็ต้องแบ่งนะฮะเวลาเนี่ยมาสอนลูกศิษย์ลูกหานะครับ นะก็ว่าต้องวิ่งไปวิ่งมานะครับนะก็มีสาขาอยู่2สาขาตอนนี้ครับผมนะครับ ส่วนอาจารย์สมศักดิ์นะฮะ ก็ดูแลนะควบคุมนะในเรื่องของในห้องเรียนนะครับคอร์สเรียน basic นะครับ อยู่ที่สาขา2นะครับร้านทำผม The Barber DLL นะครับ สถาบันสอนออกแบบนะแกะตัดผมวินเทจแกะลายนะครับ The Barber DLL นะครับ and HHA Academy ของเรานะครับผมอันนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับในห้อง training ของเรานะครับนะอันนี้เป็นบรรยากาศในห้อง training เลยครับนะ ผู้เรียนจะต้องนะโทรมานะจองไว้ก่อนนะใครอยากจะมาเรียนกับอาจารย์ ดลนะครับอาจารย์สมศักดิ์นะ อาจารย์สมศักดิ์นี่ก็จะสอน ผมหญิงด้วยครับผมชายผมหญิงนะครับ แนวซาลอนแนววินเทจนะครับ อาจารย์ดลนี่ก็จะเก่งนะในเรื่องของ งานแกะลายงานตัดผมวินเทจนะครับงานแฟชั่นนะครับชั้นสูงนะครับ แล้วก็พื้นฐานนะครับผมนะ ผู้เรียนเราจะพาออกหน่วยด้วยนะฮะ กิจกรรมของเรานะครับทุกพุธนะเราจะมาออกหน่วยนะฮะทำกิจกรรมนะฮะตัดผมนอกสถานที่นะครับ นะ ไม่ต้องกลัวนะครับว่าจะไม่มีหัวโขนให้ตัดนะครับ นะด้านนอกนะ เรียนผมชายพร้อมแกะลายใช่ไหมครับอาจารย์นะฮะ ใช่แล้วครับผมนะครับเรียนผมชายพร้อมแกะลายด้วยครับ นะครับนะ มีแกะลายให้ด้วยนะครับผมนะสุดยอดสุดยอดนะฮะ ท่านใดดูอยู่นะครับนะชอบคลิปนี้นะครับนะ สามารถ กดไลค์นะครับนะกดแชร์นะครับนะ แล้วก็ นะ ฝากนะประชาสัมพันธ์นะครับนะ สถาบัน Academy นะฮะ คอร์สเรียนตัดผมวินเทจนะแกะลายของเราด้วยครับผมนะขอบคุณมากครับที่ติดตาม สำหรับคลิปนี้ครับนะเดี๋ยวอาจารย์มาไลฟ์ให้ดูใหม่นะครับในคลิปต่อไปครับสวัสดีครับผม ดูใกล้ๆครับ